สวัสดีเพื่อนๆชาววันพีซด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าผมจะทำการย้าย ไอ ดี จากอันเนี้ยเป็นเครื่อง Android ไปเครื่อง iPad เพราะว่ามันมีคนถามว่าจาก iPad มา Android Android ไป iPad อะไรแบบเนี้ยมันย้ายได้ไหมมันทำอะไรยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนหน้านั้นผมเอาให้ดูด้วยนะ อันนี้เป็น ไอ ดี หลักของผมนะครับ นี่นะ ตามนี้นะ ไอ ดี หลักนะครับ ผมอยากให้ทำการเช็คก่อนโดยการแตะสามขีดข้างบน แล้วก็มาที่โอนย้ายข้อมูล ตรงนี้อย่างไอ้เครื่องนี้ผมผูกด้วย Apple ไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวขอสแกนแป๊บนึงนะ โอเค สแกนเสร็จแล้ว พอหลังจากเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเข้ามาเห็นไหมเชื่อมต่อกับ Apple ไอ ดี อยู่ตัดการเชื่อมต่อหรือไม่ มันถามแบบนี้งั้นแปลว่าเราเชื่อมไว้แล้ว กรณีที่เราจะทำการขาย ไอ ดี เนี่ยก็ตัดการเชื่อมได้เลยนะครับ จากนั้นก็โอนย้าย ไอ ดี ได้เลย แต่อันนี้เชื่อมอยู่แล้วแล้วผมไม่ได้จะขายไม่ได้อะไรก็ อันนี้แค่เอาให้ดูนะครับว่าเอออย่างเงี้ยคือผูกไว้นั่นเองนะ เอาละทีนี้เดี๋ยวมาที่ ไอ ดี รองของผมบ้างนะครับ ไอ ดี รองของผมเนี่ยเอาง่ายๆว่าซื้อ ไอ ดี ดองเพชรของ Android เนื่องจากว่าถ้าซื้อของ iOS เนี่ยราคามันแพงกว่า นั่นเองแล้วก็เพชรได้ไม่ไม่ถึง หกพัน เพชรด้วย ดังนั้น Android มันคุ้มกว่าผมเลยคิดว่าถ้าวันไหนที่เพชรมันเหลือศูนย์เนี่ยวันนี้แชงมาผมสุ่มไปแล้ว สุ่มแล้วนะ อันนี้เป็น ไอ ดี รองนะครับ แต่ว่าเหลืออีกแค่รอบเดียวในการการันตี เห็นป่ะ อีกแค่สองร้อยสิบ ซึ่งด่านยังไม่ยังไม่ได้ลงเลยเนี่ย อันนี้มันการันตีแน่ๆ แต่ผมรอให้เพชรเหลือศูนย์ตั้งนานแล้ว พอเหลือศูนย์แล้ววันนี้ก็เลยได้ฤกษ์ว่าในการย้ายจาก Android ไป iOS สักที แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยผมอยากแจ้งเพิ่มก็คือว่าอย่างเครื่องอันนี้ควรอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน และคำแนะนำควรเข้าเล่นเกมได้ตามปกติก่อนนะครับ เออ อันนี้นะ เข้าเล่นปกติก่อน อันนี้คือวิธีการเช็คนะ อ่ะเดี๋ยวผมเข้าแป๊บนึงนะ อันนี้เป็น ไอ ดี แบบที่สมัครมาแบบไม่ได้สนใจอะไรเลยอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะ อัปเดตให้เสร็จทุกอย่าง เอาแบบว่าให้มันพร้อมเล่นอ่ะ เออ เคลียร์นะ อันนี้ปล่อยอัปเดตไปนะ จบนะ ทีนี้เรากลับมาที่เครื่อง ไอ ดี รอง จากนั้นทำแบบเมื่อกี้ แต่ว่ามันเป็น Android มันไม่มี Apple ไอ ดี ถูกไหม ซึ่งส่วนใหญ่มันจะมีเป็น Facebook กับ Google Play เอาที่สะดวกว่าคุณจะเชื่อมแบบไหนนะ แต่ส่วนตัวผมเชื่อมเฟซใช่ป่ะ ก็กดเฟซเลยครับ อันเนี้ยเหมือนกับเมื่อกี้เลยเห็นป่ะ เชื่อมเฟซอยู่ สมมุติถ้าเราจะตัดก็ตัดเลย เห็นป่ะ เผื่อบางคนถาม อ่ะแล้วถ้าจะจะผูกใหม่ทำไงล่ะ ก็แค่แตะปุ๊บ เชื่อมเสร็จแล้วกับ Facebook เพราะว่าอ่าเครื่องนี้เรามันออนที่ Facebook ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นก็เลยสามารถทำได้เลยนะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาขั้นตอนในการย้ายนะครับ อันนี้โหลดโหลดเสร็จแล้วนะ ปล่อยนะ โอเค เดี๋ยวผมไป iOS อีกทีตอนย้ายเลยนะ สิ่งที่ต้องทำนะครับ เออ ต้องต้องทำให้ดูด้วยนี่หว่า เอาแบบเป็นจอคู่เลยนะ อย่างนี้นะ อย่างนี้นะ อันนี้เราไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะ ไอ ดี พวกนี้เราจะไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะ อ่ะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อันนี้คือต้องทำให้ดูไงว่าอีกเครื่องมันต้องพร้อมด้วยอ่ะ เออ แล้วแล้วมันจะได้แบบเห็นชัดเจน เออว่าตอนย้ายมันย้ายแบบนี้ ตอนซื้อขายก็ทำแบบนี้เหมือนกันนะครับ อ่า โอเค แล้วก็ไปที่ออก ไม่เอาออก ปึ๊บเนี่ยแล้วก็กลับไปที่หน้า title ได้เลยครับ จบเท่านี้มาหน้าแรกและหยุดที่หน้านี้ไปเลยนะจากนั้นมาที่โอนย้ายข้อมูลครับ อ่าแล้วก็ทำการเนี่ยโอนย้ายตรงนี้ ครับเห็นป่ะได้เลยนะครับหรือถ้าบางคนผูกเฟซอยู่แล้วก็คืออ่าสามารถใช้เฟซ ล็อกอินต่อได้เลยนะครับอ่ะอันเนี้ยผมเชื่อมที่เฟซแล้วถูกไหมทีเนี้ยมันทำการย้ายได้สองอย่างอย่างแรกก็คือ ต้องไอเนี้ยกดโอนย้ายตรงเนี้ย เห็นป่ะ อ๋อไม่ได้โอนย้ายไม่ได้ว่ะเกมมันเปลี่ยนเว้ยไม่ได้เลยอ่ะโอเค งั้นหมายความว่าถ้าจะย้ายก็กดที่ Facebook ได้เลยนะครับ น่าจะให้ยืนยันก่อน อันนี้เดี๋ยวผมยืนยันไปเลยแล้วกันนะแต่ก่อนหน้านั้นผมจริงๆอยากทำอีกแบบนึงให้ดูอ่ะผมขอทำอีกแบบนึงได้ไหมแต่กลัวหายว่ะ <laughs> คือคือปกติอยากให้เชื่อมแบบนี้ก่อนหลังจากนั้นเนี่ยค่อยโอนย้ายข้อมูล นะครับแต่รู้สึกเกมมันไม่ได้แล้วนะครับก็เอาง่ายๆว่า ตัดการเชื่อมต่อ นะครับจากนั้นก็มาที่โอนย้ายข้อมูลแล้วก็ทำการระบุรหัสผ่าน นั่นเองนะพอเราได้รหัสผ่านตั้งทุกอย่างเสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่เครื่องนี้ต่อ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะแป๊บแป๊บแป๊บนะ ก็อันนี้ผมขอตั้ง ห้าหกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดอ่ะผมตั้งเป็นแปดตัวแบบนี้นะกดตกลงครับกำหนดเป็นรหัสผ่านครับแล้วทีนี้เราจะได้รหัสแบบนี้มาถูกป่ะแล้วก็มาทำใส่ตรงนี้ได้เลยเพื่อบางคนบอกเฮ้ยแอดเอา ไอ ดี ลองนี้เดี๋ยวเข้าคงคงเข้าไม่ทันครับเพราะคลิปนี้ผมอัดก่อนที่ผมจะลงนะครับดังนั้นผมคงผูก Facebook อะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะแจ้งเพิ่มนะว่าไม่ต้องหาทำนะครับอ่ะโอเคทีนี้มาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ตกลงครับเนี่ยเห็นป่ะมันให้เราทำการกรอกก็คือเอาข้อมูลของตรงเนี้ย มากรอกที่หน้านี้ได้เลยอ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอกรอกสักครู่นะครับอ่าอันนี้ผมกรอกเสร็จหมดแล้วนะเห็นป่ะก็ดูให้มันตรงแล้วกันนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะเป๊ะๆนะครับตรงแล้วจากนั้นก็กดดันแล้วก็ทำการโอนย้ายเลยครับ เห็นไหมก็จะขึ้นมาแอดโจก็คืออันนี้รหัสชื่อแอดโจเห็นป่ะ ก็ทำการกดโอเคเลยครับ โอนย้ายข้อมูลเรียบร้อย ปึ๊บอ่าทีนี้เดี๋ยวมาที่หน้านี้ เข้าเลยครับคำแนะนำนะครับว่าหลังย้ายเสร็จจนกว่า ไอ ดี เนี้ยจะเข้าและทำการผูกให้เรียบร้อยก่อนค่อยลบตรงนี้นะเคลียร์ไหมเอออ่ะมาละอยู่นี่แล้วนะอยู่นี่แล้วนะเคลียร์นะอ่าโอเคหลังจากนั้นนะครับก็มาอยู่ใน iPad แล้วนะครับก็ผมก็จะทำการผูกพอได้เสร็จครั้งแรกแนะนำให้ผูกเลยโดยทันทีนะครับอ่ะทีนี้เห็นป่ะมันจะมีขึ้นมาสามอย่างแต่ว่า ไอ ดี หลักผมล็อกอินด้วยอันนี้ไปแล้ว ดังนั้นผมเลยจะล็อกอินด้วยอ่า Facebook นะครับดำเนิน ดำเนินการต่อ โอนย้ายเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะเป็นการผูกแล้วอ่ะวิธีการเช็คทำแบบนี้นะครับ เห็นป่ะ เราเราเราก็ไม่ต้องตัดนะ เพราะว่ามันเชื่อมไว้ถูกแล้วครับ และทีจะโอนย้ายก็ไม่ได้แล้ว เห็นไหม อ่าทีนี้กลับมาที่ ไอ ดี นี้บ้างครับ ว่ามันยังเล่นได้อยู่ไหม ผมก็ไม่รู้นะ เห็นป่ะ ไม่สามารถล็อกอินแล้ว คือเล่นคือเล่นไม่ได้แล้ว ออกแล้วนะครับ เนี่ยครับ ออกเรียบร้อย เข้าเข้าไม่ได้แล้ว เห็นไหม เพราะว่า ไอ ดี มันอยู่ที่เครื่องนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว งั้นหมายความว่าจากนี้ผมก็เล่นเป็นเครื่อง iPad ไปเลย ซึ่งรอมานานแล้วนะครับ เครื่องมันไม่กระตุกไง ไอเนี่ยกระตุกชิบหาย อ่ะโอเค ตามนี้นะ หวังว่าจะเห็นแบบชัดเจนนะครับ ว่าการโอนย้าย ไอ ดี ยังไง แล้วก็ถ้าใครขาย ไอ ดี ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็เป็นแบบนี้แหละ แต่แค่ว่ายกเลิกการผูกก่อน แล้วก็อัดหน้าจอคลิปนี้ส่งให้แอดเอกหรืออะไรแบบนี้ก็เป็นการยืนยันนะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยน ไอ ดี กันตามปกติได้เลย หวังว่าจะเคลียร์นะคลิปนี้